สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการผัดผักบุ้งไฟแดงแบบง่ายๆ แล้วก็อร่อยมาฝากทุกคนกันนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาทำผัดผักบุ้งทานเองนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปทานที่ร้านเนี่ยก็จะมีราคาแพงนะ แต่วันนี้พี่อ้อจะทำภายในงบไม่เกิน 20 บาทนะคะ พี่อ้อก็จะเอาพริกกับกระเทียมมาตำเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็จะผสมเลยค่ะ เราก็จะใส่ลงไปในผักบุ้งเลยนะคะ พร้อมทั้งเต้าเจี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวเราก็จะใส่ไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยก็สักประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็กะกะเอานะคะ คือเราก็อย่าให้เขาเค็มมากนักนะ แล้วพี่อ้อก็จะตัดรสเค็มด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ เราก็จะผสมไว้ก่อนค่ะ แล้วเราก็ค่อยเอาไปผัดทีเดียวเลยนะ เพราะว่าผัดผักบุ้งไฟแดงเนี่ย เราจะต้องใช้เวลาผัดแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ใช้ไฟแรงๆค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วกระทะแบบนี้นะคะ แล้วก็รอจนกระทะร้อนนะคะ จนน้ำมันร้อนนะ แล้วเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงเราต้องผัดด้วยไฟที่แรงๆนะคะ ถึงจะไม่ทำให้ผักบุ้งสีดำคล้ำนะคะ ถ้ากระทะแห้งจนเกินไปเราก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เราก็จะค่อยๆเติมทีละน้อยก่อนค่ะ ถ้าเผื่อไม่พอยังไงก็ค่อยเพิ่มทีหลังได้นะคะ วันนี้พี่อ้อผัดผักบุ้งไฟแดงในราคาที่ไม่เกินงบ 20 บาทนะคะ พี่อ้อซื้อผักบุ้งมาจากตลาดครึ่งกิโล ราคา 10 บาทค่ะ แล้วพี่อ้อก็คิดค่าหอม ไม่ใช่ค่ะ คิดค่ากระเทียมพริกแล้วก็เครื่องปรุงอีก 10 บาทนะคะ รวมทั้งแก๊สด้วยนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่น่าจะเกิน 20 บาทนะคะ เราก็ได้ผัดผักบุ้งไฟแดงที่อร่อยๆเอาไว้ทานแล้วค่ะ เราจะผัดแค่ผักบุ้งเขาสลดก็พอแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยนะคะ แค่นี้เราก็ได้ผัดผักบุ้งไฟแดงอร่อยๆเอาไว้ทานแล้วนะคะ การที่เราไปทานที่ร้านบางครั้งก็รู้สึกว่า ราคาแพงจนเกินไปนะคะ จานหนึ่งก็ประมาณ100ค่ะ ซึ่งต้นทุนก็ไม่กี่บาทเองนะคะ ถ้าเราทำเองก็จะประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ ผัดผักบุ้งไฟแดงก็เป็นผัดผักที่ทำไม่ยากเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาสูตรและวิธีทำนี้ไปลองทำดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยเหมือนที่เราสั่งทานที่ร้านเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ